สวัสดีครับผมดาวิดอาหมิงมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อภูมิพัฒน์ครับ
อ่า อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่เดิมเลย
นครศรีธรรมราช ครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
อ่าเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุสิบสิบเจ็ด
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
อ่าร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับ
ถ้าเป็นกิโลกิโล
ประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
อ่าบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฉัตรเพชรเนาะ เคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ดูบ้างนะครับ
เขามวยสไตล์
แล้วก็เดินเหมือนกันฝีมือบ้างครับ
อ่ะวันนี้มาเจอฉัตรเพชรวางเกมวางแผนให้ดี
เดี๋ยวเจอบนเวที
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
แต่ครับอ่า เพชรอดิศักดิ์
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่
อ่ะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดนี่ต่อร้อยสิบเจ็ดเนาะเมื่อกี้มาถึงชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ผ่านครับ
มาผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้ ประมาณ
ประมาณ ประมาณโลสองโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณ สี่ห้าสี่หก
คนจังหวัด
นคร
เด็กนครเลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวนครช่วยเชียร์ด้วย
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะไปฝากนะ
ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ
ผมครับ